ทำไมฉันไม่สามารถเห็นการทะลุทะลวงในชีวิตของฉัน นี่คือคำถามที่หลายคนเผชิญอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะพบเจอกับผู้คนในชีวิตของคุณ ซึ่งในช่วงเวลาที่พวกเขาเปิดเผยหรือเปราะบาง จะบอกกับคุณว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับปัญหาบางอย่างในชีวิตมานานหลายปี โดยไม่เห็นความก้าวหน้าใดๆ พวกเขาลองใช้วิธีการต่างๆกัน พบผู้เชี่ยวชาญหลายคน โทรหาที่ปรึกษาหลายคน และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนแต่ไม่ประสบความสำเร็จ การต่อสู้ของพวกเขาอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ซึ่งดูเหมือนพวกเขาไม่สามารถรักษาร่างกายให้หายได้ หรือมีสุขภาพที่แข็งแรงพอที่จะเดินทางและมีความสุขกับชีวิตได้ หรือพวกเขาอาจกำลังดิ้นรนเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้เพียงพอสำหรับการเกษียณอายุโดยปราศจากความเครียด และทิ้งมรดกให้กับลูกหลานของตนเอง พวกเขาอาจไม่สามารถมีหรือรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่พวกเขาห่วงใยได้ พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย พวกเขาไม่มีใครที่จะผูกพันกับพวกเขาตลอดชีวิต และดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะไม่สามารถผูกมัดตัวเองกับใครตลอดชีวิตได้เช่นกัน พวกเขามีชีวิตที่อยู่ตามลำพัง อาจจะเป็นคุณที่ผมกำลังพูดถึง ผมชื่อดร.จัน ผมเป็นที่ปรึกษาคริสเตียน และมีพันธกิจในการเยียวยารักษาภายในและการปลดปล่อย กว่า 20 ปีที่ผ่านมาผมและภรรยาได้ช่วยเหลือผู้คนนับไม่ถ้วนให้ได้รับอิสรภาพ ผมจำได้เมื่อหลายปีก่อนเมื่อผมเรียนที่สถาบันพันธกิจแห่งหนึ่งในจอร์เจียสหรัฐอเมริกา ไมเคิล เอลลิส ผู้อำนวยการสถาบันนั้นได้แนะนำแก่เรา ซึ่งผมพบว่ามีประโยชน์มากจนถึงทุกวันนี้ ท่านพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้ว่า ถ้าคุณอธิษฐานเผื่อใครสักคนและดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะอธิษฐานหนักแค่ไหนก็ตาม ให้ตรวจสอบ3ด้านในชีวิตของพวกเขา บางทีอาจมีปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ไขใน3ด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งหมด ท่านกล่าวต่อไปว่า นั่นคือสิ่งที่อาจารย์จะทำ อาจารย์ได้เห็นผู้คนมากมายประสบกับความก้าวหน้าและเห็นการทะลุทะลวงในชีวิต เมื่อพวกเขาได้จัดการกับชีวิตทั้ง3ด้านนี้ ไมเคิล เอลลิส กล่าวต่อไปว่านี่คือ3ประเด็นที่คุณต้องตรวจสอบกับพวกเขา ประเด็นแรก ในขณะที่พวกเขาเติบโตที่บ้านความสัมพันธ์ของพวกเขากับพ่อแม่เป็นอย่างไร ประเด็นที่2 พวกเขารักษาความบริสุทธิ์ทางเพศในชีวิตหรือไม่ ประเด็นที่3 พวกเขาเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องไสยศาสตร์หรือการบูชารูปเคารพหรือไม่ เมื่อพวกเขาแก้ไขปัญหาใน3ด้านนี้ได้ หลายคนจะเห็นการทะลุทะลวงในชีวิตเกือบจะในทันที นี่คือคำแนะนำของท่าน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมได้สังเกตว่ามันเป็นความจริง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น สามด้านนี้เป็นจุดที่พวกเราส่วนใหญ่ล้มเหลวในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ลองใช้ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ในวัยเด็กเป็นตัวอย่าง พวกเราหลายคนเติบโตขึ้นมา ได้รับความเจ็บปวดในบ้านของเรา เราทุกคนมีประสบการณ์แตกสลายในระดับที่แตกต่างกันในปีที่โตขึ้น ปัญหาที่บ้านอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน พวกเราบางคนอาจมีพ่อแม่ที่ทำร้ายเรา บางทีเราอาจโตมากับพ่อแม่คนเดียว หรืออยู่ในสถานอุปการะเลี้ยงดู หรือกับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง อาจมีการละเลยจากพ่อแม่ของเรา หรือแม้แต่การล่วงละเมิดบางอย่าง อาจมีการล่วงละเมิดทางวาจา ร่างกาย หรือทางเพศ แม้พวกเราจะเติบโตมาพร้อมกับพ่อแม่ที่ดีและเปี่ยมด้วยความรัก ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะพบความผิดปกติบางอย่างในสิ่งที่เราเรียกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ของเรา เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราสามารถพัฒนาความขมขื่น การไม่ให้อภัย ความแปลกแยก ความผิดหวัง อารมณ์และทัศนคติเชิงลบอื่นๆ ในใจของเราที่มีต่อพ่อแม่หรือผู้ที่อุปการะเรา ไม่ใช่เรื่องยากที่จะพัฒนาโลกทัศน์ที่บิดเบี้ยวและระบบความเชื่อที่มีข้อจำกัด ซึ่งเติบโตมาในบ้านที่ไม่สมบูรณ์ซึ่งต่อมาในชีวิตของเราสามารถกลายเป็นต้นตอของปัญหาที่เราไม่สามารถเป็นอิสระได้ แล้วความบริสุทธิ์ทางเพศล่ะ ในวัฒนธรรมปัจจุบันความบริสุทธิ์ทางเพศเริ่มขาดหายไปจากค่านิยมของเรา ในวัฒนธรรมปัจจุบันความบริสุทธิ์ทางเพศเริ่มขาดหายไปจากค่านิยมของเรามากขึ้นเรื่อยๆ แทบไม่มีใครให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ทางเพศอย่างจริงจัง ความบริสุทธิ์ทางเพศหมายถึงอะไร มันหมายถึงการละเว้นจากกิจกรรมทางเพศที่อยู่นอกขอบเขตการแต่งงานของคุณเอง การมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน หรือการเบี่ยงเบียนทางเพศใดๆนั้น ขัดต่อการออกแบบธรรมชาติ พระเจ้าทรงสร้างเพศสัมพันธ์ให้มีความสุขระหว่างสามีและภรรยาเท่านั้น ภายในขอบเขตของการแต่งงาน เมื่อมีเพศสัมพันธ์ในลักษณะนี้จะมีความสุขและได้รับพรจากพระเจ้า นอกการแต่งงานเรื่องเพศจะกลายเป็นปัญหาความสับสนเป็นภาระความลุ่มหลง หรือแม้กระทั่งคำแช่งสาป การมีส่วนร่วมกับไสยศาสตร์หรือรูปเคารพทุกรูปแบบจะเป็นการเปิดประตูให้ปีศาจร้ายเข้ามาในชีวิตของคุณ บางคนหมกมุ่นอยู่กับเรื่องลึกลับโดยคิดว่ามันเป็นเพียงเกมหรือกิจกรรมสนุกๆเมื่อมีคนเล่นไสยศาสตร์เป็นไปได้มากว่าบุคคลนั้นจะถูกดึงดูดให้เกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับมากขึ้นหรือลึกซึ้งยิ่งขึ้นในชีวิตของพวกเขาการกดขี่ทางจิตวิญญาณก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้พวกเราส่วนใหญ่มีความผิดทั้ง3ด้านที่เราพูดถึงใช่ไหม หมายความว่าเราจะถูกทำลายล้างตลอดไปโดยไม่มีทางออกหรือ ไม่ใช่เลย นั่นคือเหตุผลที่พระเยซูเสด็จมา พระองค์มาเพื่อปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ พระองค์เสด็จมารับบาปของเราไว้บนไม้กางเขน บนร่างกายของพระองค์เองและพระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนเรา เราทำบาป แต่พระองค์ทรงรับบาปของเราไว้กับพระองค์เอง หากคุณวางใจในพระเยซูในวันนี้คุณสามารถได้รับการให้อภัยคุณจะกลายเป็นลูกของพระเจ้าทันที พระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดบาปของคุณทั้งหมด คุณจะมีชีวิตนิรันดร์ ถ้าคุณไม่เคยวางใจในพระเยซู หรือถ้าคุณเคยเชื่อในพระเยซูแต่ได้เดินออกห่างจากพระองค์ผมขอแนะนำให้คุณกลับไปหาพระเยซูในเวลานี้ ผมจะอธิษฐานกับคุณ ผมขอแนะนำให้คุณอธิษฐานคำอธิษฐานนี้ด้วยความจริงใจ คุณสามารถอธิษฐานตามผม ไม่ต้องกังวลไม่ใช้เวลานานเลยอธิษฐานอย่างสุดใจ ผมจะพูดเป็นประโยคสั้นๆและหยุด เพื่อให้คุณสามารถพูดซ้ำตามผม ด้วยวิธีนี้ เราสามารถอธิษฐานทั้งหมดนี้ได้ภายในไม่กี่นาที หากคุณอธิษฐานคำอธิษฐานนี้อย่างสุดใจ และอธิษฐานดังๆโดยไม่กลัวสิ่งใด พระเยซูจะเข้ามาในใจของคุณทันที ชำระคุณจากบาปทั้งหมดและคุณจะได้เป็นลูกของพระเจ้า คุณจะมีชีวิตนิรันดร์ ตราบเท่าที่คุณมีชีวิตอยู่บนโลกนี้พระเจ้าจะทรงเป็นพระบิดาของคุณ รักคุณสอนคุณปกป้องคุณและนำทางคุณ ตลอดชีวิตที่เหลือของคุณเมื่อคุณตายพระองค์จะพาคุณ ขึ้นไปอยู่ที่สวรรค์กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ คุณพร้อมหรือยังครับที่จะอธิษฐานตามผม ให้เราตั้งใจอธิษฐานพูดตามผมเป็นประโยคสั้นๆเราจะเริ่มเลยนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้า พูดตามครับพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้ ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันเป็นคนบาป ไม่สามารถลบล้างบาปกรรมของตัวเองได้ ฉันเข้าใจว่า เมื่อ 2,000 ปีก่อน พระองค์ ได้ลงมาบนโลกนี้ เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้รับความผิดบาปกรรมชั่วทั้งหมด ของฉัน และได้ ตายบนไม้กางเขน แทนฉัน คำแช่งสาปทั้งหมด ของฉัน ไปอยู่ที่พระองค์ บาปกรรมทั้งหมด ของฉัน ไปอยู่ที่พระองค์ และพระองค์ได้ตาย ถูกฝัง แต่ในวันที่3พระองค์ได้เป็นขึ้นมาใหม่ แล้วไม่ตายอีก พระองค์ทรงเป็นจอมกษัตริย์ และเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ แต่องค์เดียว วันนี้ ฉันขอถ่อมตัว และวางใจในพระองค์ เชิญพระองค์ เข้ามาอยู่ในชีวิตของฉัน ลบล้างบาปกรรมทั้งหมดของฉัน ยกโทษให้กับฉัน และมาครองใจของฉัน ตั้งแต่วันนี้ ฉันจะติดตามพระองค์ตลอดไป ฉันจะเชื่อและวางใจในพระองค์เท่านั้น ขอบคุณพระองค์ อาเมน ถ้าคุณได้อธิษฐานอย่างจริงใจ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว พระเยซูรักคุณ พระองค์สัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งคุณ ผมมีบางสิ่งบางอย่างจะแนะนำให้คุณ หาพระคัมภีร์สักเล่มหนึ่ง อาจจะดาวน์โหลดออนไลน์ก็ได้ ผมมีลิงก์นะครับ ใน คำอธิบายใต้วิดีโอนี้ ถ้าคุณกดลิงก์นั้นไป คุณก็สามารถดาวน์โหลดพระคัมภีร์ใน โทรศัพท์มือถือของคุณได้ แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือไปซื้อพระคัมภีร์ที่เป็นเล่ม แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ทุกวัน อธิษฐานทุกวัน แล้วก็ให้คุณหาคริสตจักรแห่งหนึ่งที่เชื่อในพระคัมภีร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ เข้าไปเป็นสมาชิกที่นั่น มีส่วนร่วมกับพวกเขาที่นั่น คุณจะได้เติบโต ในครอบครัวของพระเจ้า จะมีคนที่นั่นคอยดูแลทุกสุขของคุณด้วย ในตอนต่อไปผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าจะทำอย่างไรกับ3ด้านนั้นในชีวิตของคุณ เราจะจัดการทีละเรื่อง จนกว่าแก้ปัญหาทั้งหมด แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ จนกว่าถึงเวลานั้นขอพระเจ้าอวยพรคุณ สวัสดีครับ